ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ ลุ้นค่ะ ลุ้นค่ะ อยากเห็น อยากเห็นค่ะ อยากเห็นน้องนก อยากเห็นน้องนก ปุ๊บแค่ไปด้วยนะคะ อ่า โอเค จะมาไหมเนาะ อุตส่าห์แบบว่าลงทุนปิดม่านเหลือนิดนึง เหลือช่องนิดนึง รออยู่เด้อ รออยู่ค่ะ รอนกน้อยค่ะ รอนกน้อยค่ะ ไก่น้อยร้อยเอ็ด เลิฟสอง เลิฟสอง พี่ พี่อภรทดลองนำมะละกอมาวางไว้ตรงนั้นนะคะ ใต้ต้น ใต้ต้นกล้วยค่ะ สวัสดีครับ เลิฟสอง มาให้กำลังใจครับ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไก่น้อยร้อยเอ็ด พี่อภรขอบคุณมากๆนะคะ เพิ่งให้ลูกสาวล้าง ล้างบ้านให้ค่ะ ล้างบ้านให้ เพราะว่าใกล้จะครบแล้วค่ะ ไก่น้อย ไก่น้อยอย่าว่าพี่อภรเด้อ ก็คือทุกคนจะเหมือนกันหมด ก็คือจะเป็นสีขาวเหมือนกันหมดค่ะ ไม่มีสีฟ้า เพราะว่าพี่อภรใกล้จะเต็มแล้วค่ะ ใกล้จะครบแล้ว ก็เลยให้ลูกสาวทำความสะอาดบ้านให้ ไก่น้อยก็อย่าน้อยใจพี่อภรเด้อ ทุกคนก็จะเหมือนกันหมดค่ะ เป็นสีเดียวกันหมดค่ะ สีเดียวกันหมด ตอนนี้เจ็ดนาทีแล้ว น้องนกยังไม่มาเลยค่ะ พี่อภรทดลองเอามะละกอสุกมาวางไว้ใต้ต้นกล้วยค่ะ เพราะว่าพุ่มไม้ พุ่มไม้ตรงหน้านั้นเนี่ยค่ะ สบายสบายครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้าใจพี่อภร เพราะว่าบ้านที่พี่อภรผ่านแล้ว พี่อภรก็ทำแบบนี้ค่ะ พี่ พี่อภรก็ทำแบบนี้เลย พอ พอใกล้จะเต็ม ใกล้จะครบ พี่อภรก็ล้างบ้าน ทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน แต่ว่าถ้าเพื่อนท่านใดเขาอยากจะ เอ่อ แว้น อยากจะ เอ่อ มีหลังคาบ้านน้อย อะไรอย่างเงี้ย อยากจะแว้นก็ขอได้ ขอได้ค่ะ ขอได้เลย ทุกคนขอได้ค่ะ บอกว่าพี่ขอประแจหน่อย อะไรอย่างเงี้ย คือหลังคาบ้านยังน้อย จะไปหาเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย ขอได้ แจ้งมาได้เลยค่ะ ทุกคนทุกท่านเลยค่ะ ขอได้ ขอได้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือทำความสะอาดบ้านก่อน เพราะว่าใกล้จะครบแล้ว บ้านที่ผ่านพี่ก็ทำแบบนี้ค่ะ พอใกล้จะครบแล้ว โอ๊ย พอกันเลยค่ะ พอๆกันเลย พอๆกันเลยไก่น้อย พอๆกันเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ สู้ไปด้วยกันค่ะ พอกันเลยค่ะ พอๆกันเลยค่ะ อืม ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ เจอเพื่อน อ่า เดิน อ่า มีเพื่อนร่วมทางแล้ว มีเพื่อนร่วมทางแล้ว บ้านโน้นพี่ผ่านแล้วสบายใจ สบายใจก็เก็บสะสมแต้มอย่างเดียวเลยค่ะตอนเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้รับกรอบครบถ้วนสมบูรณ์หมดแล้วค่ะ สมบูรณ์หมดแล้ว บ้านนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าท้าทายเนาะ เพราะว่าใกล้จะครบแล้วอะ ก็คือไม่เหนื่อยไม่ท้อเนาะไก่น้อยเนาะ ไม่เหนื่อยไม่ท้อค่ะ ไม่เหนื่อยไม่ท้อก็คือเราก็ต้องไปให้ให้ครบ เพราะว่ามีประสบการณ์จากบ้านที่ผ่านแล้ว ก็คือจะเหนื่อยช่วงกลางๆ ครึ่งๆกลางๆทางอะค่ะ ช่วงนั้นน่ะ ช่วงนั้นก็จะเหนื่อยค่ะ ช่วงครึ่งๆกลางๆอย่างเงี้ยค่ะ จะเหนื่อยแล้วก็ท้อ แต่พอพ้นตรงนั้นมาได้ก็โอเค มันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก เหมือนไก่น้อยบอกว่าเหลืออีกห้าร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก ก็คือไม่เหนื่อยละ ไม่ท้อละ ก็ต้องไปต่อให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกท้าทายมาก แต่ก่อนหน้านั้นก็มีค่ะ อารมณ์ที่ว่าความรู้สึกที่ว่าเหนื่อยแล้วก็ท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหมดค่ะ มีหมดค่ะ แต่ก็ผ่านมาได้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอเคค่ะ ถ้ามีธุระหรือว่าจะไปแว้นก็ตามสบายได้เลยค่ะ พี่อภรเข้าใจค่ะ เพราะว่าช่วงที่เอ่อเก็บหลักกิโลก็จะอยู่กันได้ไม่นานค่ะ ก็มาทักทายมาพูดคุยให้กำลังใจกันแล้วก็ไปต่อโอเคค่ะ เข้าใจกันค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ไก่น้อยร้อยเอ็ดค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ อุ๊ย เสียงนกกา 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 เสียงนกกา